วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องทฤษฎีแห่งความสุขของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ไอน์สไตน์เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการขนานนามว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ไอน์สไตน์เขาสร้างอะไรไปบ้าง ทฤษฎีควอนตัม จักรวาลวิทยา และก็ยังเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ด้วย และเขาก็ยังได้สร้างสูตรที่สามารถสร้างอาวุธปรมาณูระดับโลกได้ หรือสูตรที่มันดังกระฉ่อนโลกก็คือ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง นอกจากเขาจะสร้างสูตรที่ใช้ทำลายล้างโลกแล้วเนี่ย เขาก็ยังได้สร้างทฤษฎีที่ทำให้ ถ้าคุณรู้จักทฤษฎีเนี่ย คุณก็อาจจะมีความสุขที่สุดในโลกก็ได้ ก็คือเรื่องที่ผมจะมาพูดให้ฟังในวันนี้ ก็คือเรื่องของทฤษฎีแห่งความสุขนั่นแหละครับ ทฤษฎีแห่งความสุขเนี่ยถูกเขียนขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าสองสอง ครับ ในขณะที่ไอน์สไตน์เนี่ยกำลังเดินทางไปเป็นวิทยากรที่ประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่เขาเดินทางเสร็จแล้วเนี่ยเขาเนี่ยต้องการ